East feel very good บอกว่าวันนี้เขารู้สึกดีนะครับซ้อมดีก็รีบได้นิดหน่อยครับรีบได้วันนี้มันมันเร่งไปนิดหน่อยแต่จะแบบว่าโอเคไม่ไม่ you tired no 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 you feel good yeah I feel very well วันงแค่หม่เล่นไม่ลงมี how you feel about this the next fight next fight for sure already more than this we'll do the best ไปน่าจะทำให้ดีที่สุดด้วยไปยัง ซ้อมดิซอมดิทุกทุกวันซ้อมดิทุกวันไม่มีเรสไม่มีอะไรในกระพางครับเป็นแชปเป็นแชปคนนี้เป็นแชปเป็นชิ้นแน่นอนแน่แน่เน่ใช่โอเคครับแน่นอนขอบคุณครับ